พี่น้องเอ้ย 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 โอ้นายกไม่ได้ยินหรอก ต้องดังๆเพราะนรกประเทศไทยหูตึงนะฮะพี่น้องเอ้ย ถ้าอย่างนี้พอได้ยินเพราะฟังแต่พ่อคนเดียวคนอื่นเขาไม่ฟังหรอกพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย สู้ไม่สู้พี่น้อง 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 ร้อนไหมพี่น้อง ร้อนไหมพี่น้อง จริงเหรอ <laughs> เอาละไม่ร้อนก็ไม่ร้อนนะเพราะว่าคนดีส่วนมากก็ ทนทุกอย่างนะครับ วันนี้สมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์นะหรือสรส นะก็มาพูดจาปราศัยทักทายกับพี่น้อง และก็ช่วงเช้านะก็ได้มาตามสัญญานะเมื่อคืนก็ได้มาพบปะกับพี่น้องในช่วงค่ำนะครับก็ได้เจอกับพี่น้องหลายๆคนนะครับที่ นั่งกันอยู่ในที่นี้นะแล้วก็ ช่วงที่ผมปราศัยนะก็ หลายคนก็ใจสู้นะเหมือนตอนนี้นะ อะไรนะ ไล่อะไรนะ อ๋อ อะไรนะ โอเคตามนั้นตามนั้น <laughs> นะก็ วันนี้ครับพี่น้องครับ ก็สิ่งที่สมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจนะสัมพันธ์หรือสรสนะครับวันนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นพี่สมศักดิ์โกไสยสุขนะครับพี่สาวิทแก้วหวาน นะครับพี่คมสันทองสิรินะคุณนีรนุชจิตสม และก็พี่น้อง สหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการท่าเรือแห่งประเทศไทย และก็อีกหลายๆสหภาพครับพี่น้อง ก็ได้มาร่วมนะกับพี่น้องเพื่อที่จะ ร่วมกัน หยุดกาสิโนใช่ไหมพี่น้อง เอาไหมกาสิโน เอาไหมกาสิโน ประเทศไทยไม่เอา เราไม่เอานะครับที่ก็บอกว่า ถ้ามีคาสิโนแล้วจะทำให้ชีวิตประชาชนดีขึ้นเชื่อไหมพี่น้อง เชื่อไหม <laughs> แทนที่จะเชื่อสักหน่อยไม่เชื่อเนาะไม่เชื่อนะ ไม่เอานะคาสิโนยืนยันนะครับไม่เอาไม่เอานะครับ อันนี้ก็เป็นคำยืนยันจากพี่น้องนะครับแล้วก็ เราเองได้ใช้สิทธิ์นะในการ แสดงสิทธิพื้นฐานของพี่น้องประชาชนนะครับเนื่องจากว่าวันนี้รัฐบาลนะครับที่เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนนั้น ตอนเลือกตั้งนี่ไหวหมดใช่ไหมพี่น้อง เห็นเงาแวบๆตะคุ่มตะคุ่มที่ไหนได้เสาไฟฟ้าก็ยังไหวครับพี่น้องครับใช่ไหมพี่น้อง เพื่อให้ตัวเองได้มาทำชั่วใช่ไหมพี่น้อง นะเพราะฉะนั้น วันนี้พี่น้องก็เลยต้องมาใช้สิทธิ์ของพี่น้องประชาชนในการร่วมกันปกป้องผลประโยชน์ ของประเทศชาติและประชาชนตบมือให้พี่น้องหน่อยครับ เป็นสิทธิที่เราต้องแสดงต้องสำแดงให้กับรัฐบาล โดยเฉพาะรัฐบาลที่มาจากกลุ่มทุนขุนศึกต่างๆที่มาทำหน้าที่ในการช่อฉนประเทศใช่ไหมพี่น้อง เบียดบังผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชน เบียดบังความสุขของพี่น้องประชาชนไปเป็นของตนเพื่อสั่งสมความมั่งคั่ง ให้กับตนเองและพวกพ้อง โดยเฉพาะวันนี้นายกรัฐมนตรีก็ชัดเจนนะครับว่า ได้ทำหน้าที่ในการปกป้องผลประโยชน์ตัวเองและพวกพ้องอย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นการที่รัฐบาลเองมุ่งมั่นหมายมั่นปั้นมือว่า จะผลักดัน ร่างพรบการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจร ให้เข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีซึ่งเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนนั้น วันนี้พี่น้องประชาชนก็ได้แสดงสิทธิพื้นฐานของพวกเราในการที่จะบอกว่าเราไม่เอา เราไม่เอา ดังๆไม่ได้ยินแล้วเราไม่เอา เราไม่เอา เราไม่เอา นายกอิงคงจะได้ยินบ้างนะไม่ใช่ฟังแต่พ่ออย่างเดียวใช่ไหมพี่น้อง บางทีพ่อก็เชื่อไม่ได้นะเพราะว่าพ่อก็ก่อนหน้านี้ก็เคยอัปเปอิตัวเองนะไปอยู่ต่างประเทศตั้ง17 ปีใช่ไหมพี่น้อง กลับมาเลี้ยงหลานเป็นไงเลี้ยงหลานไหม เห็นไหมวันเลี้ยงหลานมีไหม เมื่อวานก็รู้สึกว่า พอไม่ได้เลี้ยงหลานไปไหนไปพิษณุโลก ไปพิษณุโลกไปบอกว่าเดี๋ยวจะซื้อหนี้ นะซื้อหนี้ของคนจนซื้อหนี้ของพี่น้องที่เป็นหนี้นะ แล้วก็วันนี้ถ้าเราติดตามข่าวรัฐมนตรีคลังก็เริ่มขานรับนะซื้อหนี้ไม่รู้เอาเงินที่ไหนไปซื้อ เงินพี่น้องหรือเปล่าไม่รู้ ผมว่าน่าจะเอาเงินพี่น้องไปซื้อแหละก็คือเงินภาษีของพี่น้อง ประชาชน นะมีไหมที่เขาควักเงินในกระเป๋าตัวเองมีไหม ไม่มีทางเนาะช่วงก่อนก็เห็นภาพเนาะไปตีกอล์ฟกันรัฐบาลนี่สบายใจ ว่างก็ตีกอล์ฟ นะเย็นๆมาก็ไปร้องเพลงคาราโอเกะกันขนาดพี่น้องอดอยากใช่ไหมพี่น้อง ประชาชนอดอยากไม่เป็นไรเขามีความสุขเสียอย่างมีอะไรหรือเปล่าใช่ไหมพี่น้อง และถ้าเป็นรัฐบาลที่ดีจริงครับพี่น้องครับ คณะรัฐมนตรีที่ดีจริงๆ ถ้าท่านติดตามข่าวก่อนหน้านี้เห็นไหมครับ มีการส่งเรื่องนะด้วยความเห็นชอบของรัฐมนตรีไปให้ศาล รัฐธรรมนูญตีความเรื่องอะไรครับ ซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์ หมายความว่ายังไงใช่ไหมพี่น้อง เพราะว่าตัวเองมีไหม มีไหม ไม่มีนะต้องส่งเรื่องไปให้ศาลดีศาลไม่บ้าจี้นะ ตีความนะซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์มีความหมายว่ายังไงขนาดรัฐบาลนะที่เป็นทำหน้าที่ในฐานะของ ผู้แทนปวงชนชาวไทยนั้น ยังไม่รู้จักซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ยังไงเลยใช่ไหมพี่น้องโหไล่หน่อยที่พี่น้อง นะ ชอบจังเลย <laughs> อีตอนเลือกนี่ นะกาผิดนะเวลาตอนออกนี่ให้ออกนี่กาถูกตลอดเลยนะ <laughs> นะครับก็วันนี้ครับพี่น้องครับในเรื่องของกาสิโนนะครับหรือว่าร่างกฎหมายการประกอบธุรกิจนะสถานบันเทิงครบวงจรนั้น เราได้พูดคุยกันนะครับในส่วนของสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์หรือสรส.รวมถึงได้พูดคุยกับทางสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการท่าเรือแห่งประเทศไทยครับพี่น้อง บทสรุปนะครับ สหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการท่าเรือแห่งประเทศไทยก็ ไม่เอาคาสิโนครับพี่น้อง และเดี๋ยวจะยกระดับการต่อสู้ นะครับต่อจากนี้ เพราะว่าการที่รัฐบาลบอกว่าการทำธุรกิจคาสิโนนั้นหรือว่า Entertainment Complex นั้นจะสร้างผลประโยชน์ให้กับประเทศชาติและประชาชน พี่น้องสหภาพ แรงงานรัฐวิสาหกิจการท่าเรือเขาก็ไม่เชื่อเหมือนกับพี่น้องเช่นเดียวกันครับพี่น้องครับ และที่สำคัญก็คือ การทำหน้าที่ของ พนักงานรัฐวิสาหกิจหรือสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจนั้นผมยืนยันครับพี่น้อง เนื่องจากองค์กรเหล่านี้เป็นองค์กรสมาชิกของสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นวัตถุประสงค์และความเชื่อมั่นหรืออุดมการณ์อันสำคัญนั้น ต้องอยู่เคียงข้างพี่น้องประชาชนครับพี่น้องครับ และต้องให้รัฐวิสาหกิจนั้นได้ทำหน้าที่ในการจัดบริการสาธารณะครับพี่น้องให้กับพี่น้องประชาชนไม่ใช่ทำธุรกิจกับพี่น้องประชาชน แต่รัฐบาลโดยนายทุนส่วนใหญ่จะคิดว่า ผู้บริหารรัฐวิสาหกิจนั้นต้องทำธุรกิจเก่งๆ นะทำธุรกิจเก่งๆถึงจะมาบริหาร หน่วยงานของรัฐบริหารรัฐวิสาหกิจได้แต่ในความเป็นจริงนั้น แค่คิดว่าทำธุรกิจก็ผิดใช่ไหมพี่น้อง ให้รัฐวิสาหกิจซึ่งถือว่าเป็นรัฐสวัสดิการ มาทำธุรกิจกับพี่น้องประชาชนเพื่อหวังผลกำไรมันถูกไหมพี่น้อง ไม่ถูก มันต้องจัดบริการสาธารณะให้พี่น้องได้เข้าถึงการท่าเรือก็เช่นเดียวกันครับพี่น้อง มีหน้าที่มีภารกิจอันสำคัญกว่า กึ่งทศวรรษกึ่งศตวรรษนะครับคือ50 ปีแล้วที่การท่าเรือนั้นได้ทำหน้าที่ในการ ขนถ่ายสินค้าจากเรือสู่ฝั่งครับพี่น้อง แต่ละปี มีมูลค่า ทางเศรษฐกิจนะครับเป็นรายได้ ปีละประมาณ 16,000 กว่าล้านครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นการที่รัฐบาลเองบอกว่าการลงทุนเพื่อสร้าง Entertainment Complex นั้น สามารถที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจ นะได้มูลค่าประมาณ 3.5 แสนล้านนั้น ตลอด 50 ปีที่ผ่านมาที่การท่าเรือแห่งประเทศไทยได้ทำหน้าที่จัดบริการสาธารณะด้านการขนถ่ายสินค้า ปีละมูลค่าประมาณ 16,000 กว่าล้านนั้นท่านลองคำนวณดูสิครับว่ามันเกิน 3.5 แสนล้านไหมพี่น้อง เกินไหมพี่น้อง แต่ที่สำคัญเงินเหล่านั้นครับพี่น้องที่เป็นรายได้ มันไม่ได้เข้ากระเป๋าของเขาใช่ไหมพี่น้อง มันไม่ได้เข้ากระเป๋าของนายทุนใช่ไหมพี่น้อง เพราะรายได้เหล่านั้นมันส่งคืนกลับให้ประเทศเพื่อนำไปใช้ในการบริหารจัดการดูแลพี่น้องประชาชนเพิ่มเติมไอ้นี้แหละครับคือสิ่งที่เขาอยากจะเปลี่ยนครับพี่น้องครับ และพยายามที่จะเอาบ่อนคาสิโน นะไปตั้งอยู่ที่การท่าเรือแห่งประเทศไทย ซึ่งการท่าเรือนั้น ได้ทำหน้าที่ตัวเองมีแผนในการพัฒนาการท่าเรือเรียบร้อยไม่จำเป็นต้องทำบ่อนใช่ไหมพี่น้อง ไม่จำเป็นต้องทำบ่อนใช่ไหมพี่น้อง แต่ที่สำคัญครับพี่น้องครับนายกอยากจะเป็นประธาน กรรมการบ่อนแห่งประเทศไทยไงพี่น้องครับ เราให้เป็นไหม ให้เป็นไหม ใครไม่ให้เป็นยกมือ เอามติที่เอามือลง มติเป็นเอกฉันท์เนี่ยใครไม่เห็นด้วยยกมือไม่มี <laughs> นายกอยากเป็นประธานบ่อนแห่งประเทศไทยก็เลยพยายามออกกฎหมายและก็ไม่มีหรอกครับที่ไปตั้งในที่ตัวเองไปตั้งในที่ใครครับ ไปตั้งในที่ของพี่น้องประชาชนเพราะว่าพื้นที่ของการท่าเรือแห่งประเทศไทยนั้นเป็นพื้นที่ของชาติครับ เป็นพื้นที่ของพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้น ที่ดินก็เอาของประชาชน เงินก็เอาของประชาชนแต่ผลของรายได้ของนั้นเป็นของใครครับ เป็นของใครครับ เป็นของมัน <laughs> แล้วมันจะไม่รวยได้ยังไงใช่ไหมพี่น้อง รวยอย่างไม่ลืมหูลืมตากลับมาเลี้ยงหลานก็จะไปหาเสียงไปเรื่อยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเจตจำนงอันสำคัญสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ก็มายืนยันกับพี่น้องรวมถึงสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจซึ่งเราก็จะค่อยๆขยายพื้นที่ขยายแนวคิด นะเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติ และประชาชนเรื่องของการหยุดกาสิโนก็เลยมีการพูดคุยกับสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการท่าเรือแห่งประเทศไทยนะครับจะจัดเวทีเป็นการภายในก่อนในวันที่2 เมษายนที่จะถึงนี้เพื่อที่จะให้พนักงานนั้น ได้ตระหนักและได้ลุกมาต่อสู้ร่วมกับพี่น้องครับพี่น้องครับ <laughs> ช่วยกันครับพี่น้องช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้นะครับก็ ถือว่าเป็นภารกิจอันสำคัญสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ก็ยืนเคียงข้างอยู่กับพี่น้องโดยตลอดและที่สำคัญก็คือภายใต้ การรวมพลังนะ ปกป้องท่าเรือหยุดกาสิโนก็จะเริ่มขับเคลื่อนนะครับมีการพูดคุยมีการบอกกล่าวและพยายามสื่อสารสิ่งเหล่านี้ไปยังพี่น้ององค์กรสมาชิก แล้วก็ 31 มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับ สมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ก็จะมีการประชุมใหญ่ผมก็จะเอาเรื่องนี้ครับเข้าไปในที่ประชุมเพื่อให้องค์กรสมาชิกนั้นสนับสนุนและร่วมสนับสนุนพี่น้องอย่างเต็มกำลังครับพี่น้องครับ ช่วงท้ายนะครับก็ อยากจะพูดจาปราศัยกับพี่น้องนะครับแล้วก็ให้พี่น้องได้สบายใจแล้วก็ผ่อนคลายเพราะว่าอากาศก็น่าจะร้อนไหมพี่น้อง ร้อนไหม พูดดังๆดิร้อนไหม ร้อนไหม ถ้าไปทำเนียบไปไหม ทำเนียบอยู่ไหน เอาเมื่อเช้าก็เปลี่ยนเป็นบ่อนแล้วไม่ใช่เหรอ <laughs> ไปไหม นะที่จริงเอามากั้นแค่นี้น้อยเกินไปดูถูกพวกเราไปหน่อยเนาะ นะ <laughs> ร้อนไป <laughs> นะครับก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญเองนะครับ วันนี้ก็ผมเองก็ทำหน้าที่เลขาธิการนะครับแล้วก็มีพี่ๆนะไม่ว่าจะเป็นพี่สมศักดิ์โกศยสุขซึ่งเราถือว่าเป็นกรรมกรอาวุโสนะครับมาร่วมด้วยช่วยกันกับพี่น้องนะครับพี่สาวิทแก้วหวานนะครับอดีตเลขาธิการและตอนนี้ก็เป็นประธานสมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยนะครับพี่คมสันทองสิริอดีตรองเลขาธิการปฏิบัติการนะครับคุณนิรนุช นะก็มาพบปะแวะเวียนกันมาพูดคุยกับพี่น้องแล้วก็หลังจากนี้ครับพี่น้องครับ ทุกวันอังคารนะแล้วก็วันอื่นๆถ้าเรามีโอกาสนะครับเราก็จะมาสนับสนุนเวทีนี้อย่างเต็มที่ครับพี่น้องครับเพื่อที่จะหยุด หยุด หยุดอะไรนะ ถ้าเสียงเบานี่ไม่ได้ยินมันฟังแต่พ่อคนเดียวครับพี่น้องครับ หยุดอะไรครับ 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 หยุดอะไรอีก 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 ทักษิณหยุดไหม อะไรนะ ทักษิณไล่ออกมันต้องไล่ออกนอกประเทศนะพี่น้อง <laughs> อุ๊งอิ๊งล่ะอุ๊งอิ๊งเอาไหมอุ๊งอิ๊ง อุ๊งอิ๊ง อุ๊งอิ๊ง ออกไป <laughs> นะครับก็พี่น้องครับ เพราะฉะนั้นช่วงท้ายนะก็อยากจะให้พี่น้องได้สบายใจนะครับแล้วก็เราร่วมกันครับพี่น้องถ้าสรสไม่คบกับคนดีสรสจะคบกับใครใช่ไหมพี่น้อง เราก็ต้องคบกับคนดีและก็ขับเคลื่อนภารกิจนี้ไปด้วยกันเพื่อร่วมกันปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนครับพี่น้องเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนครับพี่น้องและเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนพี่น้องเอ้ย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 สู้ไม่สู้พี่น้อง สู้ไม่สู้พี่น้อง มือไปไหนสู้ไม่สู้พี่น้อง สู้ไม่สู้พี่น้อง ครับขอบคุณมากครับพี่น้องครับ